ไม่เห็นคอมเมนต์จ้าเข้าแล้วออกใหม่จ้าคุณยาย ดูสิ มายายไปเอากระดาษเช็ดชู่มา ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสู้ๆค่ะพี่เอ็นคุณน้องเล็กเข้ามาทักทายกันได้นะจ๊ะนะจ๊ะไม่ต้องแอบดูนะจ๊ะ
เดี๋ยวยายใส่ให้ เก็บมาก่อนเดี๋ยวยายใส่ให้ เดี๋ยวกาวมาใส่ เอาไปก่อน
เข้ามาทักทายได้ปั่นจักรยานมาเอา2 ทุ่มเนาะร้องให้ฟังเนี่ยจ้ะโอ้ร้องบ่เป็นคุณพันนี่จำเนื้อเพลงบ่ได้เนาะ
ถอยหลัง
คุณก็
ปิดจมูกแล้วเหม็นไหม
เบิ่งผู้ควบคุมสถานการณ์
หัว
ดู ขึ้นรถมีเด็กหน่อยอยู่น้ำตลอดเปิดบ้านยามมื้อเช้าก็เด็กหน่อยเนี่ยเปิดยามมื้อแลงก็เด็กหน่อยเมื่อคืนนี่ปอดเด็กก็บ่ได้เปิดซะพักผ่อนซะน้องเล็กเมื่อคืนนี่ พักผ่อนเมื่อ
เห็นไหมมันเย็นแล้ว
เสียบชาร์จแบต
ชาร์จแบตยายบอกว่าให้ชาร์จแบต คุณพันนีก็10 บาทเนี่ยเอาผ้าน้องไป
ถอยหลังนิดนึง ถอยหลังเบาๆถอยหลังเบาๆ
มาพี่มา เอาเอง ไม่ต้องห่วง เฮ็ดอันแต่งสุดให้ลูกใครเอาปล่อยแปรอยู่ คุณน้องลงก็สวัสดีคุณยายติ๋มค่ะคุณยายติ๋มยังเข้าไม่ได้นะคะเข้าออกเข้าออกหานี่เละแล้วไม่เอาไม่กลับแล้ว เล่นแต่กล่องนั่นแหละมาอันนี้ยายให้ยายมา เอามาป้อนยายมา มาป้อนยายมา สวัสดีค่ะคุณออนคุณน้องเล็กบุญญากรนะคะบางทีชอบอุทานคำนี้นะน้องเล็กเวลาเบามาในสายผักนะคะ คุณสาวนุ้ยสวัสดีค่ะกำลังรับชมอยู่นะคะ
มันจะตก
นะจ๊ะมีอะไรข้องใจถามมานะจ๊ะกังวล คิดฮอดได้กังวล คิดฮอดเธอเหลือเกิน เมื่อคืนนี่ก็เป็นนอนโลกนอนบ่หลับเมื่อคืนนี่ก็ได้
อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ อย่า
เขี่ยขึ้นเขี่ยลง จ้ามาในสายผักนะคะ คุณสาวนุ้ยสวัสดีค่ะกำลังรับชมอยู่นะคะ
มันจะตก
จับดูจับดูขออนุญาตไปกินข้าว ก่อนนะคะมากินข้าวน้ำกันเด้อปนปัด สวัสดีคุณบุญยกรจากคุณนวพรนะคะ คุณออน สวัสดีค่ะคุณมณี ศัพท์ต่อก็แบตหมดพอดีก็เลยต้องจอดชาร์จแบตตัวเองก็นอน
พี่ไหมเป็นพี่ไหม
พอนอนแล้วก็
นะ
นอนไม่หลับปุนป่า โอ้ยเป็นตาแสบแต่คุณยาย กินอัดคลิปให้เบิ้งในเด้อกินเป็นตาแสบคุณสาวนุ้ยสวัสดีค่ะ
เสียบปลั๊กโทรศัพท์
สวัสดียามเย็นค่ะแวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะกลับแล้วจ้า
ก็มันยังไม่ร้อนนี่
ไปเสียบไว้
กลับแล้วจ้า คิดถึงคิดถึงจ้า
ตึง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 
มันหลุด
ไปเอารถไปเก็บแล้วค่อยมาเล่นนะนี่นะ
อ่ะ มาเวลเอาข้อเคลเย็นบ่มื้อนี้ลมแห้งแห้งเบิดมือหนึ่งมื้อนี้
โห
คุณพันนีส่งใจดวงที่สอง สวัสดีคุณบุญยกรจากคุณนวพรนะคะ คุณออน สวัสดีค่ะคุณมันหลายที่เตือนเนาะ คุณรัชนีก็สวัสดีน้องเล็กบุญยกรค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาขอบคุณทุกกำลังใจค่ะมาเวลเต้นใกล้
ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม
ก็ชอบเพลงนั่นแหละน้องเล็กชอบได้แต่อีกคนโยงไม่ได้มันเป็นบางคนน่ะ
แม่
ไม่เห็นคอมเมนต์จ้าเข้าแล้วออกใหม่จ้าคุณยายบางทีเสียงเด็กนี่ก็เหมือนกันนะ แต่ห้องมณีรัตน์น่ะเสียงเด็กตลอดเลย อ่ะ อย่าคายนะอย่าคายเอาเลยเอา กอดทุกคนจ้าเม้นเนาะคุณยายติ๋มออกแล้วก็เข้ามาใหม่ จะเป็นประมาณนั้นนะเข้าออกเข้าออกกว่าจะได้เจ้าของเนาะ เอา ขอบคุณนะคะ ก็ได้กลับเร็วเถอะเนาะคุณสาวหนุ่ย
ยังไม่ร้อนดิ
ไม่ร้อนมันจะหมดนะมันจะหมด
อะไรยังไม่ร้อน มันเย็นแล้วชอบอุทานคำนี้เนาะ คุณออนก็มอบใจให้นะคะขอบคุณนะคะคุณออน ร้านก็ยากร้านสิล่ำก็บ่ได้ล่ำเด้อคุณอันพันนี่ รับค่าหนาเวทีเนาะ
แกะ
เสียงดีค่ะ คุณพันนีก็สวัสดีคุณนิตยา ใคร อ๋อกอดฉันให้ ขอบคุณนะคะคุณรัชนีเปิดบ้านทุกวันนะคะตี 5ตี 4ถึงตี 5เปิดนี่แม่มานี่ลาดเข้าบ้านเพิ่นเนาะ คืนมาเข้าไปแล้วกับเม่นบ่ได้บ่มีหอดแป้นพิมพ์เนาะเมื่อคืนนี่นะเป็นน้ำนี่จากน้องเล็กบุญญากรนะคะ น้องเล็กเขามี น้องนงเขามีสองร่างเนาะมีเป็นน้องนงน้องเล็กทำอะไรเนี่ย ขอบคุณนะคะขอโทษค่ะลืมไปเนาะ วันบัดนี้เอาวันนี้รัฐก็สิได้คืนเวลาให้กับเพื่อนๆนะเด้อจ้าเพื่อนๆเขามาค่ะสิได้ ลงจากเวทีเนาะขอบคุณเลยคุณยายตีม
พอแล้วมันก็มันตก
เสียงแจ้วแจ๋วเถอะเนาะ เสียงดี
เดี๋ยวมันล้มนั่นนั่นนั่น
เสียงดีเธอได้หลานก็ได้ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะมาเวลเต้นใกล้
ปากมันก็
ไม่ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม
ก็ชอบเพลงนั่นแหละน้องเล็กชอบฮอดจ้ากินฮอดกินฮอดคือกันจ้าบ่เห็นกันเลยเนาะ
ไปคันนู้นป่ะไปคันนู้นป่ะ
คุณน่ะ บ่ยอมได้ เบียบ
เนี่ยเราไปซื้อลูกบอลใหม่
แดงทั้งแผ่นดิน แต่ละซอง <laughs> แดงทั้งแผ่นดินพี่น้องเอ้ยแดงคักแดงแน่
เอาเร็ว อันนี้ของเรา ใช่ไหมอะ
พอเดี๋ยว
เพิ่นบ่อันนั้นไล่จักไล่เนาะเพิ่นก็ให้ผ่านเนาะยากหลานปานนี้ก็ได้ทักทุกทักคุณออนจ้ายินดีจ้าสองหนุ่มได้จ้ามื้อนี้สองหนุ่ม
จะเอาโซ่ เอาออกก่อนเดี๋ยวมันหกใส่หนู
เล่นปีโป้
เล่นกันไปกันมา
ก็เอาออกก่อน
ไม่เป็นไรจ้านี่แต่ว่าน้องเล็กโยงได้อยู่นะเนี่ยโยงคุณพันนีได้อยู่สวัสดีค่ะคุณพันนีอยู่นี่อยู่นี่ เอาไปเอาหลานก่อนยักหมัด พาไปกินอยู่โน่นไปโม เป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลา โอ้เพลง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  เพื่อนให้อันเปลี่ยนโปรไฟล์อันยืนยันตัวตนบ่จ้ะ
เฮ้ยก่อนพี่ เฮ้ยเอาฮิปโป เอาออก
นี่ อย่าคายนะอย่าคายเอาเลยเอา กอดทุกคนจ้าซื้อว่าอย่างน้อจ้ะ
ตอนน้องไม่อยู่ทำไมไม่เล่น
ซื้ออย่างน้อคุณยายนิตยาบ่จะเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่บ่ มาเวลโอ้ โอ้ย
เป็นงูเหรอเวล
อะ นี่ ร้องได้คือเพิ่นจักเคิงก็ยังดีเนาะมานี่รัดก็ร้องเพลงอันเสียงเพี้ยนน่ะได้อยู่หั่นแล้ว
จ๋า อันสีดำมันทำไมเหมือนกัน
นักร้องเสียงพี่เก่ง
เวลเวลเวล
ฟังเพลงพร้อมนะเด็กอยู่เด็กๆก็
พี่จ๋าเวลมันจะเข้าไปดูดิ
มีเสียงเพลงให้ฟังเนาะ
ดูมัน
ไปแล้วน้องโยงไม่ได้จ้าโอเคจ้ามาในสายผักนะคะ คุณสาวนุ้ยสวัสดีค่ะกำลังรับชมอยู่นะคะ
มันจะตก
แต่ถ้าเราเปิดบ้านแล้วเม้นเราไม่เห็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นที่เน็ตอีกแหละ ไม่ได้เป็นที่ระบบ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เอาได้เวลาขึ้นนั่นโอ้ได้ โอ้ยหลานก็ได้ปะเนี่ยเอา เข้ามาทักทายกันได้นะคะสวัสดีค่ะ
อยากให้หนูเล่น รถจักรยานได้ไหมอ่ะ
แวะเข้ามา จะไม่ให้ร้องไห้ให้เห็นน้ำตา คุณดันพันนี้หรือว่าเล็กเล็กก็ร้องเพลงเป็นใช่ไหม อันนี้มาเอาตัวนี้ลูก ไงยายก็เอาลูกขึ้นสตอรี่เลย ทักคุณแอนจ้าคุณพันนีทักคุณแอนนะจ้า เป็นจังไดบรรยากาศสาแก้วนี่เก่งฟังเพลงพร้อมนะเด็กอยู่เด็กๆอะ มีเสียงเพลงให้ฟังเนาะ ไปแล้วน้องโยงไม่ได้จ้าโอเคจ้าคุณออนก็สวัสดีคุณพันนีค่ะ เนี่ยประมาณนั่นแหละนะ เอาผู้อ้ายประทายผู้น้องปัดไป แดงทั้งแผ่นดินตลอดเนี่ยบ่เคยลดละ ขอบคุณนะคะผ่านไปผ่านมาจับมือจ้า จากคุณพันนีนะคะคุณรัชนีก็สวัสดีคุณพันนีค่ะ แสดงว่าโยงบ่ได้หลายคนอยู่ได้นี่เนาะบ่ว่าสิเป็นโวนอินปานกำลังรับชมอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะคิดฮอดคิดฮอดเด้อกังวล
แต่มันโตจับเกินไปอ่ะ
คิดถึงนะจ๊ะนะจ๊ะ คุณยายนะ